เมื่อ 4-5 วันก่อนนะมีข่าวหนึ่งนะ ก็ น่าสนใจดี รัฐมนตรี กระทรวงสตรีนะของนิวซีแลนด์ ท้องนะ ครบกำหนดนะ ต้องไปคลอดที่โรงพยาบาล เธอก็ขี่จักรยานไปโรงพยาบาลนะ ขี่จักรยานไปโรงพยาบาลเธออายุ38นะ เข้าใจว่า ปกติไปทำงานก็ขี่จักรยานอยู่แล้วนะ อันนี้ เป็นภาพที่ อาจจะ ขัดกับความรู้สึกนะของ พวกเรานะ เพราะว่า รัฐมนตรีในเมืองไทยเนี่ยไปไหนก็ อย่างน้อยๆนี่ก็ต้องมีคนขับรถ แล้วบางทีก็มีขบวนตามหลัง แต่ว่ารัฐมนตรีของเมืองนอกอย่างนิวซีแลนด์นะรวมทั้งหลายประเทศในยุโรป เนเธอร์แลนด์ หรือว่า ฟินแลนด์เดนมาร์กสวีเดนพวกนี้เนี่ย เขา ไปไหนมาไหนนี่ไม่มี ขบวนแบบนั้นนะ บางที บางคนเนี่ยก็ถึงกับ นั่งรถไฟไปทำงาน เพราะมันสะดวกกว่าเยอะ อย่างในเนเธอร์แลนด์เนี่ยแม้กระทั่งผู้จัดการ อาจารย์ต่างๆเนี่ยทำงาน ถ้าทำงานในเมืองนะ อัมสเตอร์ดัมนี่ ขี่จักรยานดีที่สุด เพราะว่าที่จอดรถมันหายาก ขี่จักรยานนี่ไปไหนมาไหนได้สะดวก ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธออายุ38นะชื่อจูลี่แอน ขนาดท้องเนี่ยนะ ก็ยังอยากจะ ขี่จักรยานไปโรงพยาบาลนะ ไม่ต้องรอให้โรงพยาบาลส่งรถพยาบาลมารับ ถ้าเป็น เมืองไทยนี่โอ้ จะต้องมีพิธีรีตองต่างๆมากมายเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตำแหน่งที่มีเกียรติมีอำนาจ เพราะฉะนั้นก็จะมี บริษัทบริวารนะต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ในข่าวก็ว่าเธอขี่จักรยานไปโรงพยาบาล สามีก็ขี่จักรยานตามไป เข้าใจว่าคงจะคลอดเรียบร้อยแล้ว นะ ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็มี จะเรียกเป็นข่าวก็ได้นะ เกี่ยวกับอดีตรัฐมนตรีของไทยนะ หมอสุรพงษ์สืบวงลีเนี่ย อดีตรัฐมนตรี ICT แกก็ให้สัมภาษณ์นะสุทธิชัยหยุ่น การสัมภาษณ์นี่เขาก็มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์มั้งรู้สึกหรือไม่ก็ทาง อินเทอร์เน็ตนะเมื่อ 4-5 วันก่อนช่วงใกล้ๆกัน หมอเลียบเนี่ยหรือหมอสุรพงษ์นี่แก เคยโดนจำคุกนะ ข้อหาเกี่ยวกับคดีการเมือง เข้าใจว่า ถูกจำคุกเนี่ย เนื่องจากใช้อำนาจ หน้าที่เนี่ยไม่ถูกต้อง ศาลตัดสินจำคุกปีกว่านะแต่ว่าหมอเลียบอยู่ในคุกประมาณ10 เดือน ตอนนี้ออกมาละสุทธิชัยหยุ่นก็ไปสัมภาษณ์ สุทธิชัยก็ถามว่าเนี่ยอยู่ในคุกนี่มีความทุกข์มากไหม แกบอกหมอเลียบบอกแปลกนะ ไม่รู้สึกมีความทุกข์เลยนะมันอิสระ รู้สึกเป็นสุขด้วยซ้ำเพราะว่า ไม่มีใครมารบกวนนะ ไม่มีใครมารบกวนเลยอยู่ในคุกนะ ไม่เหมือนตอนอยู่บ้านโอ้ยมีคนมารบกวนเยอะปัญหาสารพัดเอามา บอกมาเล่าให้แก้ไขแต่ว่าอยู่ในคุกนี่ อิสระนะ แปลกนะอยู่ในคุกนี่ว่าอิสระ แล้วก็มีความสุขไม่มีอะไรมารบกวน สุทธิชัยก็ถามนะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคุก แกบอกว่าเนี่ย มันก็ได้เรียนรู้นะว่าความสุขของคนเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ที่รถยนต์ ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง ถ้าไปหวังความสุขจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทุกข์นะเพราะว่าเช่น อยากจะเป็นรัฐมนตรีพอได้เป็นแล้วเป็นไง ก็อยากเป็นรองนายกพอได้เป็นรองนายกแล้วยังไง อยากเป็นนายก พอได้เป็นนายกแล้วยังไง มันก็หมดเลยนะมันก็ไม่มี อะไรที่จะไปต่อได้แล้ว คนเราได้ถ้าเอาความสุขไปผูกติดอยู่กับตำแหน่งเนี่ย พอได้ก็สุขพอเสียก็ทุกข์นะ ไอ้ความสุขที่แท้นี่มันไม่ได้อยู่ที่เงินทองชื่อเสียง ตำแหน่ง จะบอกว่าเนี่ยคนเราเนี่ยเกิดมาก็ ตัวเปล่า ไม่มีอะไรมาไปก็ไปตัวเปล่าเหมือนกัน นะ ไอ้เรื่องนี้มันก็ เชื่อมโยงกับรัฐมนตรีนิวซีแลนด์คนที่ว่านะ คือการที่แกมีชีวิตแบบเรียบง่ายอย่างนี้ได้เนี่ย ขนาดเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไปไหนมาไหนก็ขี่จักรยาน นะ ไม่ได้อาศัยรถประจำตำแหน่ง ก็แสดงว่าแกคงจะมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย นะ เมื่อแกมีความสุข กับชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยก็หมายความว่าแกไม่เอาความสุขไปผูกติดอยู่กับวัตถุ ไม่เอาความสุขไปผูกติดอยู่กับชื่อเสียงตำแหน่ง แต่เราจะถามว่างั้นไปเป็นรัฐมนตรีทำไมนะ แกก็จะบอกว่าเป็นเพราะมันได้มีโอกาสมันเป็นโอกาสที่จะได้ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ตัวเธอเป็นรัฐมนตรีพรรคกรีนนะพรรคกรีนนี่ก็เป็นพรรคที่ทำ รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติ เธอก็คงอยากจะ ใช้ตำแหน่งหรือหน้าที่ทางการเมืองเนี่ยเพื่อการ วางนโยบายเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาตินะก็เลยไปเป็นรัฐมนตรี นะ ก็ถือว่าเป็นการใช้อำนาจทางการเมืองเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อความสุขส่วนตัว คนที่ทำงี้ได้เนี่ยมันต้องมีความสุขอย่างอื่นเนี่ย มาหล่อเลี้ยงใจนะ อาตมาเคยพูดไปแล้วว่า ร่างกายคนเราเนี่ยมันต้องการน้ำอากาศ ปัจจัยสี่ ส่วนจิตใจเนี่ยอย่างหนึ่งที่ต้องการคือความสุขนะ คนเราถ้าขาดความสุขนี่ชีวิตมันจะแห้งผาก อันนี้ความสุขจะมาจากไหนนะ ถ้าคนที่เอาความสุขเนี่ยไปผูกติดอยู่กับวัตถุ หมายความว่าจะมีความสุขได้ต้องได้เสพ ของอร่อย มีทรัพย์สินเงินทอง หรือมีอำนาจ อำนาจนี่มันก็เป็นที่มาของ ทรัพย์สินเงินทองนะ โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าเรา เอาความสุขไปผูกติดอยู่กับวัตถุเนี่ย มันก็ต้องแสวงหาวัตถุแสวงหาเงินทองเยอะๆ แต่ถ้าคนเราเนี่ยมีความสุขจากสิ่งอื่น เช่นมีความสุขจาก การทำความดี มีความสุขจากการที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น มีความสุขจากการทำสมาธิมีความสุขเพราะได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย ถ้ามีความสุขแบบนี้หล่อเลี้ยงใจเนี่ย ไอ้การโหยหาความสุขจากวัตถุเนี่ยมันก็จะน้อยลง ไปไหนมาไหนก็เดินเท้านะหรือไม่ก็ขี่จักรยานไม่ต้องแสดง บารมีด้วยการ ใช้รถราคาแพงๆบางคนเนี่ยต้องมีรถราคาหลายสิบล้าน เพื่อแสดงอำนาจเพื่อแสดง ความมั่งคั่งร่ำรวย ก็คือเรื่องหน้าตาเรื่องชื่อเสียง หลายคนก็มีความสุขจากสิ่งนี้ งั้นถ้ามีความสุขจากสิ่งนี้เนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่จะต้อง แสดงภาพว่าฉันเป็นคนที่ร่ำรวยฉันเป็นคนที่มีอำนาจ ไปไหนมาไหนก็ต้องมีบริษัทบริวารห้อมล้อมนะ ถ้าเอาความสุขไปผูกติดอยู่กับวัตถุก็ต้องมีแสวงหา รถราคาแพงบ้าน ราคาหลายสิบล้านเนี่ย หลายคนก็เลือกที่จะไปเป็นนักการเมืองรัฐมนตรีเพื่อได้มีช่องทางหาเงินหาทอง แล้วจะได้มีความสุขนะ แต่ก็อย่างที่หมอสุรพงศ์บอกนะ ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ความสุขที่แท้นะ เพราะว่ามันไม่เที่ยง นะอีกอย่างหนึ่งมันก็ เป็นภาระด้วย เป็นภาระในการคอยรักษา กังวลว่าคนจะเอาไป เพราะของพวกนี้นี่มัน ได้นะได้มาก็ มันก็มีโอกาสที่จะหมดไป ได้กับเสียเป็นของคู่กัน มีกับหมดเป็นของคู่กันโดยเฉพาะ ของนอกกายนี่มัน ได้มาง่ายก็ไปง่ายเหมือนกันนะ อย่างรัฐมนตรีคนนี้เธอคงมีความสุขนะจาก สิ่งอื่นมากกว่าเช่นจากการ ทำงานเพื่อส่วนรวมจากการที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีความสุขจากการที่ ได้อยู่กับครอบครัว เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน พอมีความสุขแบบนี้แล้วเนี่ยการพึ่งพาวัตถุก็น้อยลงก็มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายได้มากขึ้น สันโดษก็ตามมาเกิดขึ้น งั้นถึงเวลาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องมีรถให้มันหรูหราฟู่ฟ้านะ สองเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเดียวกันนะเรื่อง รัฐมนตรี นะ จูลี่แอนนะกับอดีตรัฐมนตรีนะ สุรพงษ์สืบวงลีเนี่ย เขา สอนหรือแสดงสัจธรรมเรื่องเดียวกัน ก็คือความสุขที่แท้นี่มันไม่ได้อยู่ที่วัตถุ ไม่ที่ตำแหน่งอำนาจนะ แต่มันอยู่สิ่งที่ ประเสริฐกว่านั้นนะ ความสุขที่เกิดจากการทำความดี ยิ่งถ้าเกิดรู้จักทำสมาธิภาวนา ทำให้จิตใจเนี่ย มีทั้งความสงบ แล้วก็มีความรู้สึกตัวอยู่ต่อเนื่องเนี่ย มันก็มีความสุขภายในลึกๆนะ พอมีความสุขภายในลึกๆแล้วเนี่ย ไอ้ความสุขทางวัตถุมันกลายเป็นเรื่องหยาบไปเลย ความสุขจากการกินการเที่ยว เป็นเรื่องหยาบความสุขจากหน้าตา ต้องการโชว์ว่าฉันร่ำรวยมีบารมีมากมันก็กลายเป็นเรื่อง หยาบไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรารู้จักความสุขนะที่มันประณีตนะ แล้วการที่จะเป็นอิสระจากวัตถุ นะ หรือว่าตำแหน่งอำนาจบารมีมันก็จะน้อยลงนะ แล้วก็จะอยู่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เตรียมรับพรนะ อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวัชันตุ ความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ